สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตราดต้านไม่อยู่ป่วยโควิดเพิ่มอีกเจ็ดไปเล่นพนันที่บ่อนระยองบ่อแสนตุ้ง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่หนึ่งมกราคมหกสี่ที่ศาลากลางจังหวัดตราดนายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดเพื่อติดตามสถานการณ์และกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีนายแพทย์ภานุวัฒน์โสพลเลิศพงศ์ผู้ช่วยสาธารณสุขจังหวัดตราดนายสุพจน์แพรนิมิตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนายพินโยกล่าวว่าวันนี้จังหวัดตราดมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเจ็ดรายโดยทั้งหมดมีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันทั้งหมดซึ่งรวมกันแล้วสามวันมีจำนวนสิบเอ็ดคนซึ่งสรุปแล้วสามวันที่มีการติดเชื้อนั้นมีจำนวนถึงสิบคนที่เกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันทั้งในจังหวัดระยองและตำบลแสนตุ้งจังหวัดตราดเมื่อเป็นเช่นนี้ต้องมีการดำเนินการปราบปรามให้หมดและไม่ให้มีบ่อนอยู่ในพื้นที่และขอให้ผบก.ภูธรจังหวัดตราดและนายอำเภอทุกแห่งได้ติดตามผู้ที่เข้าไปเล่นการพนันมาตรวจสอบให้รวดเร็วที่สุดด้านนายแพทย์ภานุวัฒน์กล่าวว่าจังหวัดตราดมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีกเจ็ดรายโดยทั้งหมดที่เพิ่มขึ้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนพนันทั้งหมดโดยรายที่ห้าเป็นชายอายุเจ็ดสิบสองปีเดินทางไปเล่นพนันในบ่อนพนันแสนตุ้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมและวันที่ สามสิบ ธันวาคมพบมีอาการป่วยจึงไปตรวจที่โรงพยาบาลตราดและพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า นายแพทย์ภานุวัฒน์กล่าวต่อว่าส่วนรายที่หกถึงสิบเอ็ดเดินทางมาจากต่างจังหวัดและเข้าพักที่รีสอร์ทในอำเภอเขาสมิงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมและเข้าไปเล่นการพนันที่อำเภอเขาสมิงระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมและวันที่ สามสิบ ธันวาคมเข้าไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเขาสมิงพบเชื้อในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมทั้งหมดด้านประชาชนชาวตราดหวั่นเกรงจะมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอีกเพราะผู้ว่าราชการจังหวัดและฝ่ายสาธารณสุขจังหวัดปกปิดไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ว่าผ่านหรือเข้าไปใช้บริการหรือทำกิจกรรมในแหล่งหรือสถานที่ซึ่งอ้างเหตุผลในเรื่องของการป้องกันสิทธิ์ของผู้ป่วยมากกว่าที่จะคำนึงถึงผลและความเสี่ยงที่ประชาชนมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อเมื่อไปใกล้ชิดเช่นโรงเรียนหรือร้านค้าต่างๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ